ສະບາຍດີ LT Vision ลาวบังคับนักเดินทางตรวจ covid -19 เมื่อถึงสนามบิน สกัดติดเชื้อบนเที่ยวบิน เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ ศูนย์ข้อมูลและการศึกษาเพื่อสุขภาพสังกัดกระทรวงสาธารณสุขของลาว ได้เปิดเผยครับว่านักเดินทางทุกคนที่เดินทางเข้าสปป.ลาว ผ่านท่าอากาศยานนานาชาติที่วัดไตในนครหลวงเวียงจันทร์จะต้องเข้ารับการทดสอบแบบ PCR ภายใน 24 ชั่วโมง ก่อนออกเดินทาง และเมื่อเดินทางมาถึงก็ต้องเข้ารับการทดสอบแบบรวดเร็ว ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และแสดงเอกสารที่จำเป็นต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุข สปป.ลาวได้กำหนดให้นักเดินทางขาเข้าทุกคนเข้ารับการทดสอบแบบรวดเร็วเมื่อเดินทางมาถึง หลังพบว่าการทดสอบแบบ PCR ที่ดำเนินการ 24 ชั่วโมง ก่อนออกเดินทางนั้น ไม่เพียงพอต่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือ covid -19 เนื่องจากอาจมีการติดเชื้อบนเที่ยวบินได้ โดยนักเดินทางต้องรอผลตรวจที่โรงแรม หากผลตรวจเป็นลบ สามารถเดินทางเข้าประเทศได้ แต่หากผลตรวจเป็นบวก จะต้องกักตัวที่โรงแรมต่อไป ในกรณีที่มีอาการเล็กน้อยหรือไม่มีอาการ ขณะผู้ประกอบการทัวร์มีหน้าที่จัดเตรียมเอกสารที่จำเป็น เพื่อขออนุญาตให้ลูกทัวร์เข้าประเทศ ซึ่งครอบคลุมข้อเสนอจากบริษัททัวร์กำหนดการเดินทาง การจองโรงแรม รวมถึงสำเนาหนังสือเดินทางของผู้เดินทาง ใบรับรองการฉีดวัคซีนป้องกัน covid -19 และกรมธรรม์ประกันภัย ได้กระทรวงการต่างประเทศของลาวจะมอบอำนาจให้บุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ทางการทูตหรือกงสุลผู้ทำงานในองค์การระหว่างประเทศ และคณะผู้แทนรัฐบาล หรือหน่วยงานต่างประเทศที่ปฏิบัติงานในลาว รวมถึงคู่สมรส บิดามารดา และบุตรของพวกเขา สามารถเดินทางเข้าประเทศ แต่ต้องตรวจ covid -19 เมื่อเดินทางมาถึง และกักตัวที่โรงแรมเป็นเวลา 24 ชั่วโมง ระหว่างรอผลตรวจ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี